สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับโต้ปุ๊บปั๊บออนทัวร์นะครับคลิปนี้ครับก็จะพาทุกท่านนะครับมาเจอคุณปู่หัวจรวดอีกหนึ่งคันนะครับ ที ห้า หรือ ที หก นี่แหละนะครับยังไงก็เดี๋ยวเราไปชมกันดีกว่าครับ
I can hear the demons call when they do what they do. And now I feel like taking off, find a place with a view. The pain is never gonna stop if it's controlling you. I know that time.
พัมพัมพัมตอนนี้คุณปู่ ที ห้า มั้ง ที ห้า นะ ที ห้า ที ห้า ก็อยู่แผนกสีนะครับรอคิวทำสีนะก็คันนี้ทำสีไม่เยอะนะครับก็จะเร่งให้เสร็จภายในเร็วที่สุดก็แล้วกันนะครับทันทันเที่ยวหน้าหนาวแน่นอนนะครับทันเที่ยวหน้าหนาวแน่นอนเนาะคันนี้เดิมเป็นหนึ่งเปลี่ยนเครื่องมาเป็น หนึ่ง เค ดี นะครับ หนึ่ง เค ดี เกียร์ออโต้นะครับแล้วก็ไล่เบื้องต้นไล่ทำช่วงล่างแล้วนะตอนนี้ทำช่วงล่างเสร็จแล้วเครื่องยนต์ไล่เสร็จหมดแล้วเก็บงานเก็บเครื่องยนต์หมดแล้วนะครับแล้วก็ทำเพลาท้ายไล่เฟืองใหม่ แล้วก็ทำเป็นเฟืองท้าย limited นะครับอย่างคลิปก่อนๆนั้นของคุณปู่ ที ห้า ที หก นี่แหละนะครับก็ประมาณนั้นนะลุยป่าลุยโคลนก็ไปได้ระดับหนึ่งนะครับไปได้ระดับหนึ่งคันนี้เครื่องแรงๆประหยัดน้ำมันโคตรๆนะครับ หนึ่ง จี ดี นะครับ หนึ่ง จี ดี เกียร์ออโต้ภายในตีโล่งหมดแล้วนะครับภายในทำโล่งหมดแล้วนะครับนี่ถอดออกหมดทั้งหมดเลยนะไล่โล่งหมดเลยเห็นไหมครับเหลือแต่หลังคาไว้นะครับหลังคาไว้ท่านี้เดิมเขาจะเป็นภายในคอนโซลแดงนะครับก็เปลี่ยนคอนโซลหน้าเป็นสีเทานะเปลี่ยนสีเทาเป็นตัวนอกสีเทานะครับเกียร์ออโต้ชัดเจนนะเห็นไหมเห็นไฟว่านี่ครับเครื่องอยู่นี่นะครับครับก็จะมีสายลำโพงเยอะแยะนะครับยังไม่ได้ตัดออกเดี๋ยวตอนประกอบจะไล่ตัดออกอีกทีนึงก็วายสายวายอะไรเรียบร้อยรถขับได้ปกตินะครับนี่คันนี้สวยงามนะครับช่วงล่างเป็นแหนบนะคันนี้จะเป็นตัวนอกเหมือนกันแต่ว่าข้างหลังจะเป็นแหนบนะครับเป็นแหนบนี่ body บางๆเดิมๆนะครับเดิมๆบางๆเลยนะอัปเดตนะครับอัปเดตก็สีกุมภาหกหกนะครับแหลกหลังคาทำเรียบร้อยนะครับแหลกหลังคาใส่เรียบร้อยก็เดี๋ยวทำสีเดี๋ยวยกลงนะครับยกลงแล้วก็ทำทรงทำสีอะไรเสร็จแล้วก็ค่อยใส่เข้าไปใหม่นะครับนี่พร้อมคันนี้เดิมๆนะครับไม่ได้ยกนะคันนี้ไม่ได้ยกยกนิดหน่อยยกนิดนึงนะครับก็สเต็ปนี้กำลังดูดีนะครับไฟท้ายเป็นไฟท้ายมีไฟยาวนะไฟท้ายยาวมีปัดหลังนะครับคันนี้สวยคันนี้สภาพสวยคันนี้ผมไปขับมาจากกรุงเทพเลยนะนี่ขับกลับมาโคตรประหยัดน้ำมันวิ่งโคตรมันนะครับวิ่งโคตรมันเอามาตอนแรกอ่ะมันเออเขาเรียกอะไรมันอั้นนะอั้นปลายอั้นปลายนะครับอั้นปลายคือ เขาทดเฟืองท้ายมาไม่ได้นะครับไม่ได้ก็เลยต้องมาไล่เฟืองท้ายใหม่แล้วก็เอาเฟือง limited ใส่เข้าไปนะก็วิ่งโคตรมันเลยทีนี้วิ่งตื้อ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 ได้ได้เบอร์เฟืองท้ายของเวนจูรี่นะครับเพราะว่าเครื่องมันเป็นเครื่องของเวนจูรี่แล้วก็เอาเฟืองท้ายของเวนจูรี่ใส่เลยนะเครื่องเกียร์ของเวนจูรี่นะ ก็เลยต้องเอาเฟืองท้ายของเวนจูรี่ใส่ก็จบนะครับแล้วก็หา limited ใส่นะครับก็หมุนเต็ดแปดสิบนะเต็ดแปดสิบ แปดสิบสมัยก่อนไม่ได้แบบจับละจับจ๋าเลยนะก็คือแปดสิบมันก็เทียบกับห้าสิบ ห้าสิบประมาณนี้นะครับก็วิ่งได้ดีนะครับลุยโคลนลุยอะไรก็ไปได้ในระดับหนึ่งของเขาแบกน้ำหนักเขาได้นะครับมันก็จะช่วยได้เยอะนะครับในการอันนี้ก็น้องๆน้องๆ diff lock นะน้องๆ diff lock แจ่มแววแน่นอนนะครับแจ่มแววแน่นอนคันนี้ <laughs> ท่านใดที่ หารถนะครับอยากได้รถ Camper Van นะ มองหาอยู่ยังไม่รู้ว่าจะเอาที่ไหนหาที่ไหนก็โทรมาสอบถามผมได้นะครับศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า เจ็ด สี่ สี่นะครับคันนี้มีเจ้าของแล้วนะคันนี้มีเจ้าของแล้วผมต้องหาก็คืออยากได้รถก็อยากให้ผมหาให้ก็ติดต่อมาได้นะครับผมขอ หนึ่งหมื่น บาทนะครับในการหานะครับในการหาสมมติว่ารถคันหนึ่งหามาได้ แปดหมื่น ผมบวกอีกหมื่นหนึ่งนะครับไม่รวมค่าน้ำมันนะค่าผมคัดรถให้ในหมื่นหนึ่งก็ค่าสไลด์ค่าน้ำมันอะไรต่างหากนะครับก็บวกเข้าไปนั่นเองนะครับแล้วก็เอามาอยากให้ผมบิ้วช่วงล่างบิ้วเครื่องยนต์เครื่องยนต์อะไรต่างๆก็ว่ากันมาหรือคันนั้นที่ผมหาให้เนี่ย มันต้องทำอะไรบ้างผมก็จะ list ให้ลูกค้าเลยคันที่ได้มาเนี่ยพี่มันต้องมีทำช่วงล่างเท่านี้ต้องเปลี่ยนตรงนี้เครื่องยนต์ต้องไล่ตรงนี้ตรงนี้ผมก็จะบอกอย่างนี้นะครับระบบแอร์ก็ไล่อย่างนี้ประมาณนี้นะประมาณนี้คร่าวๆก็แล้วกันคันนี้มา ทีห้าตอนช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะครับอาจจะตันดังหน่อยตันดังหน่อย <laughs> นะฮะ ก็อัปเดตนะครับอัปเดตลูกค้าสอบถามมานะครับก็ไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะสำหรับรถ ตู้ที่เข้ามาซ่อมนะครับเนาะก็ช่วงนี้ช่างผมลาเยอะหลายคนมากนะครับก็เลยไม่ได้จับไม่ได้อะไรเลยนะครับตอนนี้ทำงานอยู่แผนกสีเหลืออยู่สองคนสามคนเองนะครับ ช่วงผันแปรอะไรก็ไม่รู้นะครับมีแต่ช่างวัยรุ่นนะครับก็เลย ช้าหน่อยนะครับช้าหน่อยเนาะประมาณนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับท่านใดที่เป็นเจ้าของรถแล้วรอช้านะต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ep นี้ยังไงก็อย่าลืมติดตาม ep ต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับบ๊ายบาย